ว โอ้ด่านยี่สิบสี่ไกลกว่าผมอยู่มาโอเคเดี๋ยวผมเปิดกาชาอ่าตัวรถไฟให้เลยแล้วกันนะครับมา หมื่นเพชรเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าใช้จ่ายเพชรไปเท่าไหร่แล้วนะ ไอ ดี นี้ โอ้โห แสนสามครับเยอะกว่าผมอีกอะของผมไปแสนหนึ่งหมื่นนะโอ้เปิดอีกเหรอจัดมาพี่ชาย อ่ามีใบกาชาประมาณร้อยยี่สิบใบทองใช่ไหมแล้วก็ใบกาชาธรรมดาอีกหกใบ อ่ะน่าเอาอยู่อันนี้ อ่ามีใครรู้ไหมพี่เขาอยู่ค่ายไหนของผมอยู่เซิร์ฟเวอร์สามค่าย ค่ายสีส้มไอ้ค่ายสีทองครับจำไม่ได้ว่าเป็นเทียนโตหรือเปล่าเออเทียนโตมั้ง อ่าได้กล่องโอ้โหมันข้ามใบกาชาว่ะ อ่าแล้วก็ของดีหมดเลยนะอยู่ข้างหน้ายกเว้นนะเนี่ยโอ้กูว่าแล้ว อ่าอันนี้ข้างหน้าก็มีใบกาชาอีกใบครับอีกสองใบ โอเค ได้หีบกระดูกวิญญาณ อย่านี่นะโอ้โห คือดวงแบบว่ามันทำไมมันเอาของเกลือไปไอดีนี้เอ้ยผมขอโทษนะ คือเฮียอะไรเนี่ย ทำไมไอดีคุณสมหวังมันมันเหมือนติดบั๊กอะ ทำไมไอดีนี้คือแบบตกของเกลือรัวๆเลยวะ เอ้ย โอเค <laughs> เอาแล้วไงเอาแล้ว เอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เออโอเคอยู่เฮ้ยใบกาชาต่อกันสามสี่ห้าใบแม่งไปตกของเกลืองงจัดเลยครับหนึ่งสองสามอ่าตาเทพมาก็ดีครับ อันนี้ผมกลัวมันจะไปตกแถวนี้ดิหนึ่งสองสามสี่เนี่ย อันนี้มันดีอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ย มันเอาปะวะไม่เอาดีกว่า มันเกลือเกินอ่ะโอเคอันนี้ดีครับ โอเค เอาละ <laughs> ได้กลิ่นละ โอ้ย กลิ่นเหมือนเกลือ เอ้ยได้ตาเทพก็ดีอยู่ครับเนี่ยเกลือไงแบบเอ้ยแบบ โอ้ยเค็มๆว่ะ <laughs> กลิ่นเค็มๆว่ะตาเทพหน่อยไหมอ่ะโอ้ สงสารอ่ะเขามีหมื่นเพชรเองอ่ะมึงก็ทำไป โอ้มายังใบกาชายังไม่ตกเลยนะเนี่ย เอ้ยผมขอโทษนะ โอ้โหได้กล่องอาวุธครับ แต่ว่าได้ตาเทพมาสองชิ้นแล้วนะ ทำไมใบกาชาไม่ตกเลยครับ อือหือ เหลือหกพันแล้วตอนนี้หมดไปสี่พันแล้วใบกาชายังไม่ออกเลย หายแล้ว โอ้โหใบกาชามีก็เกลือเกิน โอ้ อ่ะมา <laughs> แปลกๆอ่ะ กลิ่นมันแปลกๆอ่ะโอ้อันนี้ตาทิพย์เยอะเลยครับอันนี้คุ้มอยู่นะคุ้มที่จะเสี่ยงอยู่นะอันนี้แถวนี้คุ้มอยู่ครับ เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าใบกาชาสองหินทิพย์สอง เอ้ย กาชาให้น้อย โอ้โห ไปไกลเกิน ใบกาชาตึ๊ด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  โอ้โห โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ใบกาชาไม่ออกเลยพี่ โอ้ยเฮียเกลือ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เกินไป สามสี่ใบต่อกันแม่งก็ไม่ได้ โอ้ยข้ามหัวไป เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยคนมันจะได้แบบอยู่ไกลแค่ไหนมันก็ได้อ่ะอันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย โอ้ย มึงไม่ได้ก็เกินไปแล้วเพื่อนมาตกอันนี้กูร้องเลยนะ โอ้ my god เฮ้ย ไอ ดี คุณโดนกำหนดไว้แล้ว ผมว่านะ ชิบหายเลยครับ ชิบหายแล้ว เชี่ยหมื่นหนึ่งใบกาชายังไม่ออกเลยครับ สองใบต่อกันของเกลือแค่อันเดียว เออใบแรกโอ้ โอ้โหออกให้เขาหน่อยเถอะ โอ้ผมขอโทษนะ เออต้องอย่างนี้เนี่ย มันคือการเริ่มสตาร์ทครับมันคือการเริ่มสตาร์ท โหแล้วคือดีหมดเลยนะ ยกเว้นอันนี้เนี่ยอันหาเนี่ยสองอันเนี่ยไม่ดี อืม อันนี้พอใช้ได้ครับ เต็มปีเลยโอ้ไอดีคนหนึ่งนี่ตูมตามตูมตามมาเลย โอ้โห ไอดีนี้นี่คือแบบกริบ ขอขอโทษนะ โอ้โหมันข้ามมันไอเชี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันต้องได้สักอันอะ แปดชั่วโมงให้กูอีกละเออ โอ้ย เนาะ โอ้โห คือจัดเลยครับ คือเค็มมากเลยอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> เค็มเหมือนไอดีผมเลยอ่ะโอ้ผมขอโทษนะเนี่ย มันหมื่นเพชรได้แค่นี้อ่ะแบบ เฮ้ย ใบกาชาออกสองครั้งมั้ง ไอ้เหี้ยจากร้อยยี่สิบเป็นร้อยสี่สิบ ได้มาประมาณสิบห้าใบมั้งใบนี้ไม่ออกเลยครับแบบเชี่ยตาเทพ ตาเทพออกสองอันอันนี้ออกสามมั้ง ว้าว อย่างเกลีย เหลือเชื่อ เฮ้ย <laughs> ไอดีแบบ เฮ้ยขอโทษก่อนเลยนะขอโทษเลยดวงผมเกลือ ขอโทษนะครับดวงผมเกลือ โอ้ my god นะครับ โอ้โห ถ้าเป็น ไอ ดี ผมนี่กูร้องเลยอะกูร้องไห้เลยบอกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เปิดที่อะไรกูเนี่ยอะไรประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าได้กล่องอันนี้เยอะอยู่นะ โอ้โห รับเพชร รับเพชรเหรอ รับเพชรเพิ่มไม่ได้เลยครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลง stream แล้วก็เดี๋ยวห้าทุ่มถ้ามีตู้ใหม่เดี๋ยวเราขึ้นมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากให้เปิดกาชาเนี่ย ก็ให้เปิดตอน live stream สดได้ประมาณห้าทุ่มยี่สิบแล้วกันเนาะเพราะว่า ไอ ดี มันมันเหมือนติด bug อ่ะมันเข้าไม่ได้นะครับห้าทุ่มยี่สิบแล้วกันประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตจากลาไปก่อนนะเพราะตอนนี้คอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกิน กินยาแก้ไอก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งดู YouTube เล็กน้อย แล้วก็แบบผ่อนคลายแล้วก็มาเจอกันห้าทุ่มยี่สิบแล้วกันขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ